สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี ที่หกสิบสามแล้วนะครับ เราเดินทางมาถึง หกสิบสาม อี พี แล้ว วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆ เรามีไม้โชว์ทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติม อยากสอบถามองค์ไหน สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับ หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน สามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหน รายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบเลยนะครับ ทุกรายการจัดส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราเริ่มเราเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งดีกว่าครับ รายการที่หนึ่งจะเป็นหลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดครับตรงนี้ เป็นเนื้อว่านหลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีด นี่ครับเป็นสวยแบบนี้เลย นี่ครับแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับ เป็นเลี่ยมเงินแท้นะครับตรงนี้ เป็นเลี่ยมเงินแท้นะครับ รายการที่หนึ่ง เนื้อว่านหลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดองค์นี้เอาไปในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับตรงนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นเลี่ยมเงินแท้นะครับตรงนี้ สวยๆแบบนี้เลย หนึ่งพันห้าร้อย บาท รายการที่หนึ่ง ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองจะเป็นพระพุทธชินราชเนื้อสามกษัตริย์ครับตรงนี้ เป็นพระพุทธชินราชเนื้อสามกษัตริย์เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยครับตรงนี้ นี่ครับ สวยๆเลย <coughs> รายการที่สองพุทธชินราชเนื้อสามกษัตริย์องค์นี้ เอาไปในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สวยๆนะครับตรงนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เป็นสามารถถอดซุ้มแยกได้นะครับตรงนี้ เป็นซุ้มแยกนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับตรงนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รายการที่สองครับ ต่อไปรายการที่สาม รายการที่สามจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เป็นเหรียญเงินแท้ครับตรงนี้ เป็นเหรียญเงินแท้เลย เหรียญเงินแท้หลวงปู่เอี่ยม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่สามเหรียญเงินแท้หลวงปู่เอี่ยมองค์นี้เอาไปในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยองค์นี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท สวยๆแบบนี้เลย รายการที่สี่ รายการที่สี่จะเป็นพระสมเด็จครับตรงนี้ สมเด็จหน้านาคครับ สมเด็จวัดระฆังหน้านาคเลย สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่เลย เป็นนาคแท้นะตรงนี้ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยครับ ข้างหลังตอกบุญนาคเลย รายการที่สี่พระสมเด็จ หน้านาคองค์นี้ออกไปในราคา หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาทเลย หนึ่งพัน บาทครับตรงนี้ หนึ่งพัน บาท สวยๆแบบนี้เลยนะครับ หนึ่งพัน บาท ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าจะเป็นพระรูปหล่อครับตรงนี้ นี่ครับรูปหล่อเลย เป็นรูปหล่ออาจารย์ฟันครับตรงนี้ เป็นรูปหล่ออาจารย์ฟันเลย นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับ พระอาจารย์ฟั่น เก่าๆสวยๆนะครับตรงนี้ นี่ครับ <coughs> ตอกเลขสี่สามสามครับตรงนี้ ตอกโค้ดครับมีโค้ด มีกิ่งครับตรงนี้ รายการที่ห้าพระรูปหล่อพระอาจารย์ฟั่นตรงนี้เอาไปในราคา หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาทเลย หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาท สวยๆนะครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่หก <coughs> รายการที่หกจะเป็นพระซุ้มกอครับตรงนี้ เป็นซุ้มกอบเก่าๆสวยๆเลย เนื้อมันๆเงาๆครับตรงนี้ นี่ครับ เป็นพระซุ้มกอสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ซุ้มกอ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่หกพระซุ้มกองนี้เอาไปในราคา เอาไปเก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาทเลยตรงนี้เก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลย รายการที่หกนะตรงนี้ เก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ด <coughs> รายการที่เจ็ดจะเป็น อันนี้เป็น เนื้อสีแดงตรงนี้ เนื้อสีแดงเลย นี่ครับเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ พระท่ากระดานตรงนี้เป็นพระท่ากระดานนะครับตรงนี้ พระท่ากระดานเนื้อสนิมแดงครับตรงนี้พระท่ากระดานเนื้อสนิมแดง สวยๆแบบนี้เลย รายการที่เจ็ดพระท่ากระดานเนื้อสนิมแดงตรงนี้เอาไปในราคาเก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาทเลยตรงนี้เก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลย <coughs> ต่อไปรายการที่แปดรายการที่แปดจะเป็นพระเจ้าแม่นางกวักตรงนี้เป็นแม่นางกวักเลยแม่นางกวักเนื้อไม้แกะครับตรงนี้ เป็นแม่นางกวักเนื้อไม้แกะเลย นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับ เป็นไม้แกะนะตรงนี้ สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการที่แปดแม่นางกวักเนื้อไม้แกะองค์นี้เอาไปในราคา เอาไป หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาทเลยองค์นี้เป็นไม้แกะนะครับ หนึ่งพัน บาท สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่เก้ารายการที่เก้าจะเป็นพระผงหลวงปู่สดวัดปากน้ำครับองค์นี้ เป็นพระผงหลวงปู่สดวัดปากน้ำ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย หลวงปู่สดวัดปากน้ำองค์นี้ ไม่แตกไม่หักนะครับตรงนี้ นี่ครับสวยแบบนี้เลย รายการที่เก้าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำองค์นี้เอาไปในราคา หนึ่งพัน บาทหนึ่งพัน บาทเลย หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทตรงนี้หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบจะเป็นพระพุทธชินราชครับตรงนี้ เป็นพระพุทธชินราชเลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับเก่าๆเลย นี่ครับพระพุทธชินราชเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลย นี่ครับ รายการที่สิบพระพุทธชินราชองค์นี้เอาไปในราคาเก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาทเลยองค์นี้ <coughs> เก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาทเลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดจะเป็นพระสมเด็จครับตรงนี้เป็นสมพระสมเด็จองค์รักปิดทอง สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับพระสมเด็จองค์รักปิดทอง สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ นี่เลยสวยแบบนี้เลย นี่ครับหลักแบบนี้เลยนะครับ รายการที่สิบเอ็ดพระสมเด็จองค์รักปิดทองนี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลยตรงนี้ หกร้อยบาทหกร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองจะเป็นพระสมเด็จครับตรงนี้เป็นเนื้อเปียกทอง ตอกตาขุดทางซ้ายนะตรงนี้ทางซ้ายทางขวาเลย นี่ครับพระสมเด็จ เนื้อเปียกทอง นี่ครับสวยแบบนี้เลย ข้างหลังตอกเลขเก้าเก้าศูนย์ครับตรงนี้ มีรอยจานนะครับตรงนี้ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่สิบสองพระสมเด็จเนื้อเปียกทององค์นี้เอาไปในราคา เอาไปหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลยองค์นี้หกร้อยบาทครับ หกร้อยบาทเลยสวยแบบนี้เลย <coughs> ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเดิม รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับตรงนี้ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับแบบสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบสามรูปหล่อพระเดิมองค์นี้เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลยองค์นี้หกร้อยบาทหกร้อยบาทสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่จะเป็นพระกิ่งพญาเหล็กไหลเจ็ดสีครับองค์นี้ เป็นพระกิ่งเนื้อเหล็กไหลเจ็ดสีเลย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบสี่ พระกิ่งเนื้อเหล็กไหลเจ็ดสีตรงนี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลยตรงนี้หกร้อยบาทหกร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบห้า สิบห้าจะเป็นพันรอดครับตรงนี้ เป็นพันรอดเลี่ยมผักเชือกเก่าครับตรงนี้ พันรอดลงรักปิดทอง นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย สวยๆครับตรงนี้ นี่ครับ รายการที่สิบห้า พันรอดองค์นี้เอาไปในราคา เอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลยตรงนี้หกร้อยบาทครับหกร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกจะเป็นเหรียญภูมิพลครับตรงนี้ เหรียญภูมิพล บรมราชาธิราชครับตรงนี้ นี่ครับ ภูมิพลบรมราชาธิราชครับตรงนี้ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่สิบหกเหรียญ เหรียญภูมิพลตรงนี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นพิสมร เป็นพิสมรหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับตรงนี้ พิสมรหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ <coughs> รายการที่สิบเจ็ดพิสมรหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลยองค์นี้ หกร้อยบาทหกร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปด สิบแปดจะเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่ทิมครับตรงนี้ เป็นเหรียญฉลุหลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่จังหวัดระยอง นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ รายการที่สิบแปดเหรียญฉลุหลวงปู่ทิมองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลยองค์นี้ ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้าจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเดิมกับ เขี้ยวแกะหลวงพ่อเดิมครับตรงนี้เป็นสิงเขี้ยวแกะหลวงพ่อเดิม นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งหลวงพ่อเดิมครับตรงนี้ สิ่งแกะ สิ่งหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ข้างหลังเป็นพยัญชนะตรงนี้ ข้างหลังเป็นพยัญชนะเลย นี่ครับ รายการที่สิบเก้ารูปหล่อกับสิ่งหลวงพ่อเดิมองค์นี้เอาไปในราคาเก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาทเลยตรงนี้เก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่ยี่สิบ ลิสยี่สิบจะเป็นกองครับตรงนี้ เป็นกองเลย นี่ครับ เป็นตะกรุดกองเลย ก็เก่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย มีรอยจาน รอยจานเต็มอันนะตรงนี้ รายการยี่สิบกอง กองอันนี้เอาไปในราคา เอาไปเก้าร้อยบาทครับ เก้าร้อยบาทเลยตรงนี้ เก้าร้อยบาทครับ เก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทเลย รายการยี่สิบเอ็ดจะเป็นหนุมานงาแกะครับตรงนี้ เป็นหนุมานงาแกะเลย นี่ครับเป็นสวยแบบนี้เลย เป็นหนุมานงาแกะนะครับตรงนี้ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการยี่สิบเอ็ดหนุมานงาแกะองค์นี้ออกไปในราคา หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาทเลย หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาท สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการยี่สิบสองจะเป็นพระกิ่งครับตรงนี้ <coughs> เป็นพระกิ่งเลย นี่ครับ ไม่มั่นใจครับว่าที่ไหน เป็นพระกิ่งสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้เลย ถามอย่างนี้เลยครับ รายการยี่สิบสองพระกิ่งองค์นี้เอาไปในราคา เอาไปหกร้อยบาทครับ หกร้อยบาทเลยองค์นี้ หกร้อยบาทครับ หกร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปกันยี่สิบสาม ยี่สิบสามจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนครับตรงนี้ เป็นลงยาแดงหน้ากากทอง นี่ครับ หลวงปู่ทิมเจริญพรบน เป็นลงยาแดงครับตรงนี้หน้ากากทองเลย นี่ครับเจริญพรบน หลักแบบนี้เลยนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยอง นี่ครับ รายการยี่สิบสามเดลพุททิมเจริญพรบนหน้ากากทองตรงนี้ออกไปในราคาเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทเลยเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทตรงนี้เจ็ดร้อยบาทครับ ต่อไปรายการยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จะเป็นประคำหลวงปู่เอี่ยมครับตรงนี้ เป็นเม็ดประคำหลวงปู่เอี่ยมเลย นี่ครับมีปิดตาหลวงปู่เอี่ยมด้วย เก่าๆสวยๆเลยครับตรงนี้ นี่ครับเก่าๆเลย นี่ครับเก่าๆทุกเม็ดเลยนะครับตรงนี้ รายการยี่สิบสี่ ประคำหลวงปู่เอี่ยมพร้อมปิดตาตรงนี้เอาไปในราคา หนึ่งพัน บาทหนึ่งพัน บาทเลย หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท สวยๆครับตรงนี้ รายการยี่สิบสี่ครับ หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาท ก็จบแล้วสำหรับยี่สิบสี่รายการสำหรับที่นำมาให้ชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหนสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนสามารถโทรมาและแจ้งว่าจาก อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆเลยนะครับ ทุกรายการครับจะส่งฟรีไม่เก็บเงินปลายทางครับไม่บวกเพิ่มครับ สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ